โอ้ยทันไหมนั่นน่ะระวังนะ เฮ้ยมันหล่นแล้วอ่ะ พี่มันหล่นแล้ว ได้ป่าวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
เอามาช่วยกันดิโกะ เออ โอ้ปะโบจะเปิด เขาไปถึงไหนแล้วฉันจะร้องเพลงให้แกดี
ผู้ร่วมผู้ร่วมอุดมการณ์ ผู้ร่วมอุดมการณ์เค้กน่ารักมากเรียบง่ายแต่ดูดี
ผู้ร่วมอุดมการณ์เดี๋ยวก่อน
ก่อนสิ
อ่า อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะละลายซะก่อน เออ
เฮ้ยมันต้องแบบไปไกลๆหน่อยนะ เออมันไกลกล้องมันแบบ ซูมอ่ะซูมมันชัดอ่ะ ยังไม่ได้ร้องเพลงเลย ไม่มันต้องมันต้องร้องเพลงก่อนแล้วค่อยอธิษฐาน
อ้าวเหรอ
อ้าวเป็นพิธีกรรายงานพิธีกรเปิดงานก่อนค่ะเร็ว
ไม่เคยเปิด แกดิไม่ฉันถ่ายให้
สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังอยู่ในงานวันเกิดของ โบนะคะ
แกก็อยู่ใกล้ๆกันดิไม่เห็นอ่ะเออ
นี่ค่ะอันนี้เรา
เขารอบกี่กี่กี่ขวบแล้ว
อันนี้อายุยี่สิบห้าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบห้าขวบค่ะ
เย
แล้วแกล่ะ
้
ยี่สิบห้าเหมือนกัน
สามสิบแล้วค่ะ
ถึงหน้าจะนำโบไปแล้วนะคะ
เฮ้ยมันดับมันดับอ่ะ
โอ้แดงวิ่งแล้วดับ มีมา
แกดิ่งเลยกับ
อุ้ย
เฮ้ยแกทำไมทำอย่าง
อันนี้
หล่นไปหมดแล้ว
นั้นวะ
เป็นการเป่าเค้กในรอบกี่ปีดี
อ่ะ
จำไม่ได้แล้วแต่ว่าไม่ได้เป่าเค้กมานานมากต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยขอบคุณมากเลยนะเล็ก้โบแล้วก็พี่หนิงที่ที่เล่นเค้กให้ค่ะ
เย ร้องเพลงแล้ว
วันนี้เราไปพาโบไปกินอาหารปิ้งย่างมา
แล้วก็ไม่รอฉันนะ
ค่ะมีแต่มีบางคนเบี้ยวนะคะ
มีคนมีธุระเยอะมากไปหน่อยค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะเราให้อภัยกันได้
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงอวยพรวันเกิดโบกันนะคะ
พี่หนิงร้องได้สิ ตัวเองนั่งเงียบเอาตัวเองเป็นพิธีกรนะมาถ่ายมาเดี๋ยวนี้จะร้อง
หนึ่ง
ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ถ่ายไม่ช่วยทำมาหากินเลยอ่ะ
ให้พี่ถ่ายให้
เออ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. เย้ มีของนะคะ ไปนี้ไปแล้วอ่ะ สนุกจังเลย โหโบโบเอาตัดแค่ครึ่งเดียวก็พอเออได้
อะไรนะคะ อ้าวไม่มันเป็นเทียนเทียนแก
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร ไม่สาวสาวสาวอ่ะ
เราสาว เฮ้ยค่ะไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดเค้กมานานมากแล้วอ่ะ
ตัดให้เรียงลำดับอายุนะคะความอาวุโส
อ้าวหมายถึงอะไรให้ใครก่อนนะ
พี่ไม่เอานะพี่ไม่เอานะ
ตัดแค่สองอันแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวแบ่งกันกิน
ได้ได้ได้ อ่า
โอเค
อ่าเรียบร้อยแล้ว
เย้
เย้
อ่ะ
อาโบ ช้อน โอเค
ใจเย็นนะใจเย็นนะโบ
ใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆเป็นกุลสตรี
ว่าแล้วโบ
กำลังจะบอกว่า
ไหนบอกเป็นกุลสตรี
กำลังจะบอกว่าเป็นกุลสตรี
นี่พลิกขึ้นมาได้เราแก้ไขได้
ค่ะ
โอเค
ก้อนหนึ่งค่ะ
หยิบ ก้อนค่ะ
อ่าค่อยๆนะ
อ่า
ค่ะ เย
เรียบร้อย
้
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ